เก็บผักเม็กพี่น้องเอ้ย เก็บผักเม็กเนาะจ้ะเนาะ จ้ะ ผักเม็กมีแต่ยอดสวยๆ งามๆ เลย ผักเม็กปลูกไว้ต้นหนึ่งเนาะจ้ะเนาะ จ้ะ ยอดกำลังงามเลย เก็บไปกินกับป่นกับลาบเนาะพี่น้องเนาะ กินได้กับซุอย่างล่ะจ้ะ กินกับน้ำพริกก็ได้เนาะ รสชาติของเขาก็สิออกมันๆ หน่อยหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ ฝาดๆ มันๆ นิดนึงเนาะจ้ะ มาเด้อ ผู้ใดอยากมาเก็บผักมากินเด้อพี่น้อง มีแต่ยอดงามๆ เนาะจ้ะ เบิ่งแหน่ แต่ว่าคันยอดน้อยหลายอ่อนหลายก็กินบ่แซ่บ บ่มีใบเนาะจ้ะ ต้องให้มีใบหน่อยหนึ่งเนาะ ถ้ายอดน้อยๆ ฝอยๆ มันก็สิกินบ่แซ่บเนาะจ้ะ สะออนพี่น้อง นี่แหละ เฮาอยู่กับบ้านนอกก็สิจั่งซี้แหละพี่น้อง ก็สิได้เปรียบเพื่อนประมาณนี้แหละ ได้เปรียบหยัง ได้เปรียบเพราะว่าผักเฮาบ่ต้องซื้อเนาะจ้ะเนาะ แล้วก็เฮาบ่ได้ฉีดยาพร้อม ปลอดสารพิษพร้อมเนาะพี่น้อง ปลอดสารพิษด้วย กินกับลาบปลาดุกนี่แซ่บแซ่บเด้อจ้ะ แซ่บคักเด้อนี่ มีแต่ยอดงามๆ นี่ ผู้ใดฮู้จักบ่ผักเม็กพี่น้อง มื้อนั้นก็เห็นเพื่อนข้อยถ่ายให้เบิ่ง อันผักเม็กมันออกดอกว่าซั่น แต่ว่าข้อยบ่เคยเห็นดอกเขาเนาะพี่น้อง ข้อยเห็นตั้งแต่อันยอดมันอ่อนประมาณนี้เนาะ ของข้อยมันต้นน้อยเนาะ มันต้นบ่ใหญ่เนาะจ้ะ ของเพิ่นมันต้นใหญ่ มันก็สิออกดอก เพิ่นว่าซุปดอกผักเม็กว่าซั่น ข้อยบ่เคยกินเด้อพี่น้อง ไม่เคยกินนะคะ <laughs> ซุปดอกผักเม็ก เคยกินแต่ยอดนี่ล่ะจ้ะ ยอดอ่อนๆ นี่ล่ะ กินกับลาบกับป่นกับแจ่วนี่พี่น้อง งามงามเนาะ บ่ได้เก็บไปฝากเพื่อนพี่น้อง บ่มีเวลา ผู้ใดอยากก็มาเก็บเอาเด้อพี่น้อง บ้านใกล้เรือนเคียงเนาะ บ่หวงเนาะจ้ะเนาะ ไม่ขายนะคะ ผู้ใดอยากมาเก็บเอา บ่หวงเนาะพี่น้อง มาเก็บได้เลย บ่ได้หวงเนาะ คนบ้านนอกมีอะไรก็จะแบ่งปันกันเนาะจ้ะเนาะ ของแค่นี้บ่จำเป็นต้องซื้อต้องขายดอกพี่น้อง มันบ่พอสิรวยย้อนเนาะจ้ะเนาะ ให้เพื่อนบ้านไปกินดีกว่าเนาะ การมีน้ำใจเป็นสิ่งที่ดีเนาะพี่น้องเนาะ เฮาไปเบิ่งฝั่งพุ้นเนาะจ้ะ ไปเบิ่งฝั่งทางพุ้น ไปดูฝั่งโน้นเนาะ กำลังงามพี่น้องเห็นบ่ เอเล่อยู่ มีน้ำใจให้เพื่อนฝูงก็เป็นสิ่งที่ดีนะจ๊ะเนาะ แบ่งปันกันกินเนาะ ที่เขาที่เรา เพิ่นแบ่งเฮา เฮาแบ่งเพิ่นเนาะจ้ะเนาะ มีหยังก็แบ่งกันกิน คนบ้านนอกเฮาก็สิอยู่ประมาณนี้แหละจ้ะ เพิ่นมีน้ำใจกับเฮา เฮาก็มีน้ำใจกับเพิ่น แบ่งกันเนาะจ้ะเนาะ แบ่งกันกินนะคะ ปันกันกิน อย่าปันกินกัน <laughs> คือเฒ่าพ่อใหญ่หนิงหน่องว่า ได้ละจ้า ไป เอาไปกินกับลาบเนาะพี่น้อง กินกับหยังก็แซ่บ